เลย FC ครับตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจนะครับเนาะ ก็เกือบชั่วโมงครับ เกือบชั่วโมง
อันนี้แล้วก็ส่งให้ ลงส่งให้แล้ว ผมไม่ได้
เสร็จภารกิจแล้วครับ FC ครับนะก็รอดูคลิปนะครับรอดูคลิปได้เดี๋ยวผมจะลงคลิปอยู่ ได้ส่งหลักฐานสำคัญให้กับทีมเจ้าที่แล้วครับนะตอนนี้ก็อยู่ที่ ป่าไม้ FC ครับนะขอบคุณทุกๆคนครับที่ให้กำลังใจแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประชาชน ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนแล้วก็สื่อมวลชนให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้น FC ครับเราก็จะต้องตามเรื่องนี้ถึงที่สุดนะครับเนาะเพราะว่า คือมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ต่อสังคมนะครับนะ อันนี้ก็ให้เวลาการทำงานของเจ้าที่ด้วยทุกท่านนะครับให้เวลาการทำงานของเจ้าที่ นะครับ เสร็จแล้วสิครับไป บ๊ายบายครับ ก็ขอบคุณเจ้าที่ครับที่ ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับนะ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็ขอบคุณเจ้าที่ด้วยครับนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูครับฝากไปดูคลิปด้วยครับนะ ฝากไปดูคลิปด้วยครับนะ ฝากไปดู คลิปฝากดู เรื่องราวต่างๆครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ซีดูครับตอนที่ประชุมเนาะ แต่อาจจะต้องมีปรับเสียงนิดนึง นะครับปรับเสียงนิดนึงนะครับ ไป ก็ ไหนตั้มไปไหนอะ
เด็ก รถฝาแดง
เอ้าไปเนี่ย ปลาแดงมาเหรอ
ไอ้รถฝาแดงมา
ไหนตั้มไปไหน
นี่เด้
ไหนทำอะไรกันอยู่อ่ะ FC ครับ เสร็จแล้วครับไป เอ้าพอลลี่โอ้โถ มาเจอกันได้ไงเนี่ยเจอกันบังเอิญมากเลยอ่ะ สิเอ้า มาเจอกันได้ไง
ทำอะไรเนี่ย
มาทำอะไรกันเนี่ยฮะ
มาเที่ยว
มาทำอะไรกันเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อมาขอพรหลวงปู่ขอพรหลวงปู่
ขอพร
นี่ครับ
มาขอพรหลวงปู่
ไปกินข้าวกัน
เขาบอกว่า
ทางนู้น
อยู่นู่นเขาลง
เขาลงแล้วนะ
ใครอะ
ทางนู้น
ลงแล้ว
ลงเหรอ
สายรายงาน
เออก็ลงไปนี่รู้แล้ว
เต็ม
แต่พรุ่งนี้ชุดใหญ่
ทางนะลายทางนะ
พรุ่งนี้ชุดใหญ่
พรุ่งนี้ชุดใหญ่
ใช่ครับวันนี้แค่ชุดสำรวจหาหลักฐานนิดหน่อย เมื่อกี้เข้าไปประชุมมาแล้วก็เป็นข่าวดีเนาะ เป็นข่าวดีก็ ว่ากันไปตามผิดครับทุกคนนะครับว่ากันไปตามผิดเราไม่ได้กลั่นแกล้งใครนะครับนะ วันนี้ได้ส่งหลักฐานเพิ่มเข้าไป ซึ่งเมื่อกี้เปิดในที่ประชุมแล้วก็อธิบายตามคลิปตามอะไร ก็อึ้งเลยท่านอึ้งเลย ท่านบอกว่า เท่าที่สืบมา ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคสช.
แล้วก็
ปล่อยทิ้ง
ท่านก็พูดอะไรได้ไม่เยอะ แต่ว่าพรุ่งนี้ลงตรวจสอบแล้ว มันจะได้ข้อเท็จจริงเยอะท่านถึงพูดได้ ก็เข้าใจท่านนะเพราะว่าท่านต้องทำงานเป็นกลาง
อืม อืม
ท่านไม่ได้ไป
ใส่ร้ายใคร
เข้าข้างใคร
ค่ะ
ผิดก็ว่าตามผิด
อือฮึ
แต่ท่านเห็นหลักฐานที่ผมส่งให้นะครับก็คงจะอึ้งอ่ะเพราะมันมีทั้งคลิปที่ไลฟ์สด
อืม
แล้วก็คลิปที่มีการบอกว่าเช่าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ภาพที่เข้าไปทำกินด้วย
อืม
อือฮึ
ก็ไปทำประโยชน์
นะครับ คืออาจจะผิดทั้งสองคนนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้ขาดสิทธิ์ทำกินแล้วคุณไม่สามารถที่จะเข้าไปทำกินได้
อ๋อ
ค่ะ
คือให้เช่า
เช่าก็ไม่ได้
อืม
เจ้าของที่ก็เข้าไปทำกินไม่ได้ในเมื่อคุณไม่เข้าร่วมโครงการคสช.คุณจะเข้าทำกินได้ไง
โอ้เอาละทีนี้
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำกินได้คือต้องเข้าร่วมโครงการคสช.เท่านั้น
อืม
อ๋อ
อืม
แต่คุณไม่ได้เข้าร่วมโครงการ
อืม
สาเหตุใดที่คุณถึงไม่เข้าคุณต้องตอบไปได้
อ๋อ
ในเมื่อคุณไม่เข้าแล้วคุณเข้าทำกินได้ยังไงคุณต้องตอบไปได้
คือไม่ได้มีการลงทะเบียนไม่ได้มีการรังวัดอะไรเออ
ไม่มีการลงทะเบียนไม่มีการรังวัดอะไร นะครับแล้วก็
อืม
ท่านจะตรวจหมดเลย
อืม
อือฮึ
หมดเลยเนาะ
ใกล้เคียงด้วย
อืม
นะครับแต่ว่า เบื้องต้นแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีครับคือที่แปลงนี้ครับขั้นตอนการปักป้ายก็ต้องแจ้ง FC ว่า ท่านจะต้องลงตรวจสอบก่อนพรุ่งนี้
หาข้อเท็จจริงก่อนเนาะ
แล้วก็เขาท่านต้องกลับมาประชุมกัน
อือฮึ
ว่าตรวจสอบแล้วเป็นอย่างไร
อือฮึ
ผิดไหมผิดตรงไหนพรุ่งนี้ก็จะมีฝ่ายนิติ มีฝ่ายทนายลงไปด้วยนิติคือเหมือนนักกฎหมาย
นิติกรเหรอ
นิติกร
นิติกร
อืม
ลงไปด้วยเหมือนกับพยัคฆ์ภัย
เหมือนกับมาพยัคฆ์ไพโอ้มีนิติกรไปด้วย
ใช่ครับ ถ้าตรวจสอบแล้วแล้วก็เขาต้องไปจับค่าอะไรวะคุณจำพิกัด
มีความผิด พิกัด ค่า x ค่า y แบบนี้
ค่า x ค่า y ต้องไปจับค่า x ค่า y ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าตรวจจับแล้วขาดสิทธิ์ทำกิน
มีมูลความผิด
ก็อาจจะต้องเดินทางไป ที่สปอ.เต่างอยต่อไป
อ๋อแจ้งความ
นะครับ
กับผู้
ส่วนเรื่องป้ายก็จะต้องหลังจากที่ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็
ก็ต้องมีบทสรุปก่อนแหละถึงจะมี
บทสรุปก่อนถึงจะมีป้ายมาทีหลังนะครับก็ฉะนั้นก็ ที่ตรงนี้นะครับไม่เข้าร่วมโครงการคช.
โอ้ไม่ได้เข้าเนาะ
จบแล้วเนาะ
ครับแล้ว คือต้องตอบไปได้ว่าคุณไม่เข้าร่วมโครงการคช.คุณเข้ามาทำกินได้อย่างไรใครอนุญาต
อืมขออนุญาต
แค่นั้นตอบไปได้
อืม
ไอ้ส่วนเรื่องของการเช่าเช่าเนี่ย
มันต้องไม่ มันต้องมีคนอนุญาตนั่นแหละเขาถึงเข้าไปทำได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องพรุ่งนี้ต้องสอบผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ คือตอนนี้ ภาคสนามลงแล้วใช่ไหม ลงไปแล้วเนาะ
ไม่แต่มันเป็นคนละชุดกันนะ
นั่นแหละท่านบอกไป
อืม
นะครับไปเก็บหลักฐานเพิ่ม นะครับหน่วยงานลับ <laughs> หน่วยงานลับนะ
เพิ่ม
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ก็ไปเป็น20 นายเลยนะ
20 นายเหรอ ครับ
อยู่นาย
ก็ผมรู้แหละว่าจะลง20 นายแต่ว่าพรุ่งนี้ชุดใหญ่
แต่ว่าเหมือนกับปิดข่าว
ปิดข่าวใช่ไหมครับ
แหล่งข่าวเรารายงานมา
แรงข่าวเราอยู่นี่ไง
แรงข่าวรายงานมาแล้ว
ไม่แหล่งข่าวที่กกกล้วยอ่ะ
ผมก็รายงาน
กล้วย
รายงานมา
มาอ๋อตัวนะ
รายงานอ๋อ
ว่าตอนเนี้ยอยู่ไหนเออเขาเจ้าที่ลงพื้นที่แล้วอยู่บ้าน ผู้นำเต็มบ้านผู้นำเลย20กว่านาย
เต็มเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านกิติพงศ์นะท่านผอ.
ป่าไม้เขต6นะครับได้คุยกับท่านเองแล้วก็ท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนให้ความสำคัญแล้วก็มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับท่านก็ให้ความสำคัญแล้วก็ท่านก็รับปากว่า ท่านจะทำอย่างตรงไปตรงมา
อือฮึ
ท่านต้องทำแบบรอบคอบ เพราะว่าถ้าท่านไม่ทำรอบคอบมันอาจจะมีผลกลับมาหาพวกท่าน ท่านเลยต้องรอบคอบนิดนึงมันอาจจะช้านิดนึงต้องแจ้งคุณชัยชนะด้วยว่าต้องอาจจะช้านิดนึงเขาให้เวลาพวกผมนิดนึงนะครับก็ต้องเข้าใจว่า
ค่ะ
FC เข้าใจนะไม่ต้องมาตามนะว่าไปถึงไหนแล้วยังไงแล้วอะไรแล้วผม
แล้วพรุ่งนี้จะมีสื่อมาหรือยังไงหรือเปล่า
พรุ่งนี้นะครับอาจจะมีสื่อลงมาเพราะตอนนี้สื่ออยู่ที่วัดดังอยู่ที่นิคมเยอะ
อ๋อ อ๋อสื่อเยอะด้วย
ก็ ใช่ครับอาจจะลงมาด้วยสื่อ
เดี๋ยวจะวิ่งมานี่
ตอนนี้กำลัง
ใช่
เนาะ
ทำข่าวดังอยู่ใกล้ๆอยู่แถวๆนี้เนาะ
ใช่ครับ อยู่แถวนิคม
อืม
นะครับอยู่แถววัด
ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะวิ่งมาก็ได้เนาะ
อาจจะวิ่งมาครับอาจจะวิ่งมาด้วยแล้วก็
มันก็ดังก็อะไรด้วยเนาะ
น้องบูมได้ประสานงานไปแล้ว
อ๋อ
ประสานงานกับสื่อไปแล้ว
เอามาเจอกันได้ยังไงนี่
เอ้า
เอ้า
ขายอีกเนี่ย
ไงอันมากัน
มายังไง
มายังไงมายังไงอะ
ไปไงมายังไงนี่
ป้าเดี๋ยวเรากินข้าวกันจุดร้านนี้อร่อย
โอ
โอ้เค
มา
ไปกินข้าวกันไปกินข้าวกันไหนคนดูอะไรอ่ะ นี่สิครับเรามาเจอกันด้วยความบังเอิญ
ค่ะบังเอิญจริงๆนะนี่
บังเอิญบังเอิญ
บังเอิญมากๆก็ FC ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่า
บังเอิญ
ท่านก็ให้ปากให้รับปากพวกเราแล้วอ่ะ
ให้คำมั่นสัญญาแล้ว
อืม
ใช่
จะทำงาน
ให้คำมั่นสัญญาแล้วนะครับ
ตรงไปตรงมา
ใช่
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดนะ
ใช่
ถ้าไม่มีอะไรผิดก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสเพื่อความ
ความผิด เป็นความโปร่งใสไม่ได้เป็นข้อครหา
อะไรของ ของตัวเองไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ แล้วมี จะบอกดีไหมว่า
อืม
<laughs> ไอ้ที่สวนยางที่ ป้าบานไปร้องเรียน
อืม
ทำไมไม่ลงชื่อล่ะครับ
เอา
ลงชื่อสิ
เอา
อ๋อ
ทำไมไม่ลงชื่อร้องเรียนล่ะลงชื่อไปเลย
เอา
แบบไอ้สายน้ำกับไอ้ตือฮวนไอ้กุมารแค่กุมารโคงเขาลงชื่อเลย
เอาทำไมไม่ลงชื่อเลย
ไม่ลงชื่อเข้าไปล่ะเขาทำงานลำบ้าก
โอ้ ตายแล ว
อ๋อไม่ลงชื่อทำงาน
อันนี้ก็คอนเทนต์อีกแล้ว